ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปช่องหนูนิดชิลล์ค่ะ พี่น้องคะอันนี้หนูนิดกำลังสิเลือกเม็ดหญ้าออกค่ะมึงแน่ เม็ดหญ้าในหญ้าหลายหลายอันนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะสิเลือกเขาไว้ทำมา เป็นข้าวไหม้เด้อค่ะเนี่ยพี่น้องแต่มันหันว่าขาวไหมค่ะ อาจสิเป็นเพราะว่า เขา อาจสิบ่พอน้ำนะคะน้ำไอ้ฝนฟ้าบ่ดีปานใดเนาะอาจสิแล้งค่ะค่ะวิเขาเม็ดเขาก็เลยบ่งามก็เลยบ่ขาว นี่ค่ะ เป็นแบบว่ากระท่อนกระแท่นจั่งใดเม็ดก็บ่งามเม็ดหักขาดครึ่งแหมค่ะ เม็ดหญ้าก็หลายหลาย ไปสีมาแล้วบางเทื่อบ่แน่ใจว่ามันสิเป็นในหญ้าหรือว่าสิเป็นหินลงสีแหมค่ะ พี่น้อง เข้าบ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่ค่ะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดวิธีใดในหญ้าค่อยสิบ่มีค่ะหญ้าหลายเกินประมาณเบิ่งแหน่ ในหญ้าเด้อค่ะนี่ ในหญ้าหลายคักหลายแหน่ คันผู้ใดมีวิธีก็บอกแหน่เด้อค่ะ นั่งเลือกนั่งเลือกไอ้ในหญ้านี่เม็ดหญ้าออกนี่จากข้าวนี่เป็นชั่วโมงพู้นค่ะ แต่ละมื้อสิมามายามใดก็เลยจนปวดหลังปวดเอวหมดก้มเลือกในหญ้า พี่น้องคะ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมนะคะหนูนิดขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้แน่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปค่ะผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยไว้นำแน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ